คุณผู้ชมคะกิจกรรมปลูกป่าชายเลนนะคะเมื่อวานนี้เขามีกิจกรรมกันที่ชุมพรร่วมกับทางกฟผ.นะคะก็หวังจะเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็อากาศดีๆให้กับคนในพื้นที่นะคะบรรยากาศเมื่อวานนี้ก็นับเป็นครั้งที่2ในรอบ1ปีนะคะที่ทางกฟผ.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขาจัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนภายใต้โครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมที่จังหวัดชุมพรก็เชิญทุกภาคส่วนมาร่วมกันปลูกต้นโกงกาง 4,000 ต้นบนเนื้อที่ 7 ไร่ของป่าชายเลนอ่าวทุ่งคาสวีในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรแต่เดิมเนี่ยสภาพเป็นดินโคลนแล้วก็บ่อเลี้ยงป่าก็ให้แปรสภาพเป็นพื้นที่ทางระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะคะทาง เวิร์คพอยท์ ของเราก็ส่งตัวแทนไปร่วมด้วยค่ะคุณปอเปียะการเวลาเสาเรือนและคุณชินธนภัทรติรางกูลนะคะผู้ประกาศข่าวจากช่อง เวิร์คพอยท์ ก็ไปร่วมด้วยเช่นเดียวกันโดยการตั้งเป้าของทางชุมพรและกฟผ.ก็คือเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้น ในการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติของคนในชุมชนต่อไปค่ะ
เนื่องจากป่าโกงกางนะคะเป็นป่าที่สำคัญในการฟื้นฟูชายทะเลของเรานะคะ เราเห็นความสำคัญตรงนี้เรายังคิดว่าน่าจะฟื้นฟูป่าชายเลนให้มากยิ่งกว่านี้ค่ะจริงๆแล้วโครงการปลูกป่าของกฟผ.นะคะนอกจากจะเป็นปลูกป่าบนพื้นที่จริงแล้วก็ส่งเสริมให้ปลูกป่าในใจนะคะ ชุมชนน้องๆเยาวชนนะคะแล้วก็หวังที่จะนอกจากจะมาช่วยกันปลูกแล้วเราก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะช่วยกันดูแลแล้วก็เพื่อความยั่งยืนของพื้นที่สีเขียวของเราต่อไปค่ะ
วันนี้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาช่วยจังหวัดชุมพรเป็นครั้งที่2แล้ว แล้วแม้โครงการจะเขียนว่าปลูกป่าล้านต้น แต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตบอกกับชาวจังหวัดชุมพรของจังหวัดชุมพรไม่ต้องพิจารณาที่ล้านต้นกี่ล้านต้นก็จะช่วยเพราะวันนี้ท่านมาช่วยตามสัญญาพวกเราดีใจมากพวกเราจะดูแลรักษาสิ่งที่ท่านมาให้กับเราในวันนี้ให้ดีที่สุด
สำหรับโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมดำเนินการปีนี้ปีแรกนะคะแล้วก็ตั้งเป้าจะปลูกป่า1ล้านไร่ในเวลา10ปีเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวและสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้กับประเทศไทยค่ะ
ครับ